เดี๋ยวกันนะ ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม mini world สร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ เราจะมาสร้างรถมอเตอร์ไซค์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวกันนะ ตรงนี้จะสร้างตรงนี้นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็คือน้ำมัน มันมีน้ำมันหมดนะคะอันนี้ก็คือล้อรถเลี้ยวได้กับล้อรถเลี้ยวไม่ได้ นี่ก็คือโต๊ะครับ นี่ก็คือหลอดไฟ นี่ก็คือที่ค้ำมอไซค์ นี่ก็คือโต๊ะอะไรนะ โต๊ะคนขับ นี่ก็คือมีหัวมังกร ต่อไปก็ป้ายคำว่า CRAFT Craft in Set แล้วก็ภาษาไทยดีกว่า ซ่อมนะ ซ่อมของ ซ่อมของคุณ ซ่อมของ ไม่ใช่นะ ซ่อมของคุณ คุณก็ได้ ซ่อมของคุณ แล้วก็อะไรอีกนะรอนทอลแล้วก็อะไรอีก แล้วก็ส้มอะไรนะ แล้วก็ซ่อมของไฟฟ้า ขนาดนี้นั่นแหละ อย่างนี้เลย ต้องไว้ก็น้ำมันเครื่องอยู่ไหน นี่ไง อยู่นี่ 1 2 3 4 5 เต็มแล้วนี่หว่า ต่อไปก็ นี่คือเครื่องจักรกลนะครับ คำว่า M O T O R Motorcycle ครับ Interface Motorcycle กดเลยนะ อย่างนี้เอง ใช่ไหมครับ อาจจะใช่นะ ลองทดสอบก่อน โอ้ ก็ยังเร็วอยู่เหมือนกันเนาะ แบบ จำกัดน้ำมัน จำกัดน้ำมัน เสียน้ำมันได้นะครับ ทางไหนดีวะ วิ่งได้ด้วยนะ แล้วก็วิ่งได้ ตรงนี้เลย แค่นี้น่ะ กำลัง ใช้ไม่ได้นี่หว่า ใช้เป็นสิ่งประดิษฐ์มากกว่ามั้ง ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ กดเลย ครับ